มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คำตอบบิ๊กตู่หลังเจอนักข่าวถาม ฝังหมุดคณะราษฎรผิดกฎหมายไหม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงการประชุมของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ว่ายินดีที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ บ้านเมืองมีความสงบสันติ พร้อมด้วยขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานด้วยความเสียสละอดทน อดกลั้น ซึ่งหากบ้านเมืองสงบสุขแบบนี้ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้หลายๆอย่าง จึงอยากฝากไปถึงประชาชนให้คิดด้วยว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยทั้งประเทศค่ะ ส่วนที่มีการนัดชุมนุมวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขอให้ติดตามต่อไป เมื่อถามว่าการฝังหมุดคณะราษฎรลงพื้นที่สนามหลวงถือว่าผิดกฎหมายหรือไม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า จ้า ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ